สวัสดีค่ะพี่ๆพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องนี้ถุงถุงแมวจร Sackie&Mama วันนี้เป็นคลิปที่ 3 กันแล้วนะคะ วันนี้แม่แมวจะมาดูว่า ถุงถุงเวลาอยู่บ้านเล่นอะไรบ้าง มีของเล่นอะไรบ้างที่แม่เตรียมไว้ให้ อันดับแรกเอาสิ่งที่เขาชอบเล่นมากที่สุดนะ แม่แมวคิดว่าใช่คือตัวนี้ อันนี้จริงๆแล้วมันเป็น โฟกัสไหม มันเป็นหัวตุ๊กตาไม้ทางเหนือ ถ้าใครไปเที่ยวทางเหนือก็จะเห็นนะคะ ตัวเนี้ย <laughs> ชอบมาก เขา มันเป็นมันได้แม่ได้มาจาก ลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะ เขาให้มา จริงๆมันมากับปากกา <coughs> เนี้ยแม่ถอดเอาปากกาออก แล้วก็เอามาให้เขาเล่น เขาชอบมาก อาจจะเพราะมันกลิ้งได้มั้งคะ เวลาโดนแล้วแบบกลิ้งไปมาก็เลยชอบ จริงๆมีอีกตัวหนึ่งสีชมพู แต่ว่าหาไม่เจอ อันนี้เริ่มกัดแม่ละ ถุงถุง do not bite me โอเค this for you โอเค อันที่สอง อันนี้ เป็นลูกบอล จริงๆแล้ว ทำมาจากกระดาษลองไข่ แม่ซื้อไข่มาทาน ไข่จากราชมงคลเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีกระดาษอยู่ข้างล่าง เอ๊ะ ตอนแรกว่าจะทิ้งก็เลย เราเอามาปั้นเป็นก้อนๆ แล้วก็ติดด้วยสกอตเทป อันนี้เขาก็ชอบเล่นเหมือนกัน ลูกบอล โอเค ถัดมาอีกอันนึงเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาพี่เป็กนะคะ ต้องขอโทษ นุชและนุชาทั้งหลาย แล้วก็แม่ผูกกระดิ่งเอาไว้หนึ่งอันให้มันมีเสียง อันนี้เอาไว้หลอกเขาเวลาเขากัด ก็โอเคนะคะ ก็ชอบเหมือนกัน แล้วก็ผูกด้วยกระต่ายตัวนี้ <laughs> กระต่ายสีขาว อันนี้มาจากปากกาเหมือนกัน ก็คือ ใช้ปากกา แล้วก็ เอากระต่ายมาให้เล่น ตัวนี้ โอเค แล้วก็ผูกเข้ากับริบบิ้น นะคะ ชอบเล่นอีกเหมือนกัน ตัวนี้ ถัดมาอยู่ข้างหลังนู่นเป็นที่รับขที่รับเล็บ ที่รับเล็บ ทับหางแล้วลูก ที่รับเล็บที่ลูกไม่ค่อยจะรับเท่าไหร่ อันนี้ทำเอง ทำโดยการเอากล่องนะคะ กล่องพัสดุเนี่ยแหละ มาตัดตัดตัดแล้วก็ต่อกันด้วยกาว เขาไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะ เขาน่าจะคุ้นเคยกับการรับเล็บที่โซฟาแม่แล้ว ก็เลยไม่ค่อยใช้อันนี้สักเท่าไหร่ค่ะ ถัดมาอีกอันนึงที่ ลูกไม่เล่น อันนี้ต้องบอกว่าไม่เล่น คือ เปลลายลูกพีชนี่ สีชมพู ด้วยความที่เรามีเก้าอี้ที่มันพังนะคะ ก็จะเหลือแต่โครงไม้ ก็เลยนึก ซื้อเปลมาให้ลูกเล่นดีกว่า เผื่อจะเล่น ไปไปมาแล้ว ไม่เล่นค่ะทุกคน <laughs> ใครที่กำลังคิดจะซื้อลองดูดีๆนะคะว่าลูกจะเล่นหรือไม่เล่น แต่สำหรับถุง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 ไม่เล่นนะคะ ถัดมากระเป๋าตรงนู้นที่อยู่ข้างหลัง มันคือกระเป๋าเหนือที่ซื้อมาเราไม่ได้ใช้นะคะ ก็เลยเอามาผูกไว้กับเก้าอี้ให้เขาได้แบบ เล่นปีนป่ายไปมา แล้วก็บรรดากล่องพัสดุทั้งหลาย แหม ตัวเล็กมากลงในกล่องไซส์เล็ก กล่องพัสดุนี้เขาชอบกัดค่ะ เคยอ่านเจอในพันทิปบ้างอะไรบ้างเวลาน้องแมวกัดให้ลองหากล่องมาค่ะ เขาจะได้แบบมากัดที่กล่องแทนไม่กัดมือแม่แทนนะคะ นี่จุ้ม <laughs> ถุงถุงชอบกัดชอบมากกัดมาก อีกอันนึงที่เขาชอบเล่นคือ ขออนุญาตนะคะ เละเทะหมดแล้ว ถุงเท้าแม่เอง <laughs> แต่ว่าถุงเท้านี้ซักแล้วนะคะนี่ว่าเขาหยิบขึ้นมาหยิบแอบเอามาเล่น เราก็เลยอ่ะโอเค อยากเล่นก็เล่น เพราะมันยืดหมดแล้ว โอเค นี่คือบรรดาของเล่นของถุงถุงที่แม่เสียเงินซื้ออันเดียวคืออันนั้น <laughs> คือเปล hammock ที่ลูกไม่เล่น โอเค ที่เหลือของฟรีทั้งหมด แล้วก็ลูกก็เล่นดีนะคะ ชอบกระโดดกัด ชอบกระโดดกัด โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เวลาเขาเล่น เขาเล่นอย่างไร ไปดูกันเลย โอเค Hi everybody, so Mama would like to show the play stuff of Tung Tung, what she likes to play and what she doesn't like to play with. Oops, every play stuff here is free and I made it myself except the dolls that I got them for free from someone. Okay, so thank you so much for giving me that stuff. And also the boxes that I got them from online shopping, <laughs> and all these things I shopped are for Tung Tung. Yes, I'm a good mother. Okay, and also the scratch pad that I also made it myself. It is made from a cardboard box. Okay, and anyway, she doesn't seem to enjoy scratching on the boxes, but she loves to do it on my sofa. So poor me. <laughs> All right, then let's see how she plays when she's at home and when Mama is at work. All right, so before we go, do not forget to click like, subscribe, and let's see the next video what we are going to do together. Tung Tung, bye bye.